นี่หนูจะรับปั้น ลิง นี่หนูจะระบายสีลิงค่ะ ทุกคนมาปั้นด้วยกันนะไหมคะ นี่มีสีด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนเสร็จหนูให้ดูนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนชอบช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไร ร้านเราใจดีแถมมาซื้อ แล้วสั่งซื้อไส้กรอกด้วยนะคะ <laughs> แล้วกดถูกใจกันเยอะๆนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะลิง <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ